Money don't matter if it feels for you. Money don't matter if your heart, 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 heart.
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ผมนาย Zeroz นะครับวันนี้อยู่ในเกมอ่า Dragon Ball T นะครับบูเทนไทเทนไคบู Dragon Ball Z หรือ Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi สามนะครับเป็น part ที่สองนะครับเราจะมาเล่นเนื้อเรื่องของโงกุนที่ไปฆ่าฟรีเซอร์นะครับหรือเนื้อเรื่องฟรีเซอร์นั่นเองนะครับ ก็เรื่องโงกุนนั่นแหละโอเคเราไปฆ่า อ่าไอ้นี่ก่อนนะครับเป็นสมาชิกของหน่วยกองกำลังกีนิวนั่นเองนะครับกีนิวนี่อะไรกีนิวนี่คือเป็นนิ้วนะครับแล้วมันนับว่ามีกี่นิ้วแล้วมันกี่นิ้วนี่มันกี่นิ้ว คุยแล้วมันเริ่มสับสนไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรไม่รู้นะแต่ผมจะข้ามมัน แต่โงกุนนี่รู้สึกว่าจะเตะแรงนะฮะ แรงมากครับตอนนี้รู้สึกนะครับความรู้สึกเวลาต่อยแต่ละหมัดนี้แบบประมาณพันพันขึ้นนะคือพลังขึ้นเต่าโอ้โหยี่สิบเท่าด้วยครับ พลังขึ้นเต่าข้างในเป็นพลังของเจ้าพิภพปะ ที่ไปฝึกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจแน่ใจแน่ใจ ก็ไม่แน่ใจสักเท่าโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว ไป พลังขึ้นพลังขึ้นเต่ายี่สิบเท่า หลายกาด หลายกาดเรา มายังไหวอยู่เว้ย โดนทีนี่งงเลยฮะพลังขึ้นเต่ายี่สิบเท่า อือหือต่อยก็ได้ อืม อืม แหมมันเตะอย่างนี้ครับ เตะอย่างนี้ครับเตะอย่างนี้โอเคเรียบร้อยครับจุดนี้ก็ มา อืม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 โอ้ยเอาวืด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  โอ้ยแหมทูนพาวเวอร์อืม เรียบร้อย โอ้ยโอ้โห ต่อยไปแล้วครับตายไปแล้วครับตัวนี้ <laughs> ตัวโด่งด้วยทำไมก้มอย่างนั้นวะ เอาครับตัวต่อไปคือตัวอะไร โอ้โห นี่มันจะเป็นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหไม่น่าพุ่งเข้าไปเลย โอเค อืม อืม อืมเก่งใช่ปะ เก่งใช่ปะเก่งใช่ปะเก่งใช่ไหม ฮะ เอาเฮ้ยทำไมเอาพลังแบบนี้ อืม พลังอะไรไม่รู้แต่ขอที่ที่รู้เฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้เหลือสี่หลอดครับเราต้องสู้อีกหลายตัวเลย อืมอืม อือไอสอง คือตอนนี้ผมว่าปล่อยพลังขึ้นเต่านะดีดีที่สุดดีที่สุดเอ้ยหรือว่าท่าประชิดวะแบบพุ่งเข้าไปแล้วต่อยต่อยต่อยน่าจะดีปะ ท่าเนี้ยครับ นะตึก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  อืมจ้วงไข่แล้วก็ฮาเมฮาเมฮ่ากดพื้น น่าจะแรงนะจริงๆก็แรงนะแต่แบบ อืมเน้นเน้นเข้าตรงท้อง อ่าไอ้นี่ตายไปแล้วครับคือโอ้โหนี่ตีเร็วนะรู้สึก อืม ตีเร็วก็เจ็บโอ้โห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 โอ้ตีเร็วใช่ตีเร็วใช่ไหม ตีเร็วตีเร็วมา ขอให้ไวขอให้ไวตีเร็วชอบ อ่ะ อืม เดี๋ยวเราว่าพังบอลเกงกี้เนี่ยมาปล่อยปล่อยฟุ้งฟุ่มเฟือยดีกว่านะฮะโอ้โหแม่งหลับเลยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งแรงเปล่าวะ ที่หายแม่ง เอา กำ โอ้ยแม่งไม่ได้ตั้งใจจริงๆเฮ้ยมันจบเร็วมากครับเมื่อกี้ถ้าเกิดกูปล่อยสามลูกนี่คือสามตัวนี่คือตายหมดเลยใช่ไหม แน่ได้มาแล้วครับเนวนะฮะเนวนะครับเป็นเนวนี่มันคืออ่าเป็น เป็นคนในชาวนาเมกนะครับอืมใช่เป็นชาวนาเมก มาต่อไปคือครูรินกับฟิเซอร์ล็อกอัลติเมท อะไรวะเทนฟอร์มาโมเมชั่นอะไรก็ช่างแม่ง ผมจะไปฆ่ามัน ครับเราต้องกอบกูกอบกูเขาเรียกว่าอะไรกอบกูจักรวาลใช่ไหม มาเบจิต้าก่อนเฮ้ยโอ้โหใช้เซลล์เหรอเฮ้ยพีเซอร์ อือหือพีเซอร์เซลล์อะไรไม่ใช่ อืมอ่ะมา เก่งใช่ปะฟีเซอร์ มันจะให้เล่นแบบเต็มเนื้อเรื่องมากเลยนะผมว่า เนี่ยเต็มเนื้อเรื่องอือหือ อือหือยังไงล่ะฮะเบจิตะ เบจิตะเบจิตะมาเบจิตะ เบชิชอ อืมเอ้ยเคยเคยเจอพลังแบบนี้ไหม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเอาพลังนี้ให้ดู <laughs> ลูกเดียวนี่คือดับปั๊ม เฮ้ยหายตัว แหมเก่งจริงๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าต้องเป็นต้องเป็นเนื้อเรื่องด้วยนะ จะโดนฆ่าไม่ได้ครับ อ่า อืมจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ย อืม ไปไกลๆเฮ้ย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  อืม นิดเดียวก็ไม่เป็นไร อือหือ อืม ไปไกลๆ ไม่ตายหรอก เดี๋ยวมึงเจอลูกนี้ นี่นี่กูปล่อยคืนมั่งมึงมึงปล่อยมากูปล่อยคืนได้ อืม กูชาร์จพลังแบบ full full power แล้วมึงก็เอาฮ่าฮ่าฮ่า are you ready to die อืมแล้วเดี๋ยวไปหวันเอาละครับตอนนี้ฟิเออเซลฟีเซอร์กลายร่างมึงจะเซลจะฟีเซอร์ อ่ะคูรุลินมาใช่ไหมโอเคคูรุลิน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  อืม อืม คูรูลินก็ไม่ได้แดกผมหรอกครับ ไม่ได้แดกผมหรอก อือหือเขาสั่น สั่นเกาะเลย อืม สั่น อืม แม่มันมันอ่อน โอ้ยเฮ้ยไม่ ไม่ได้อ่อนอย่างที่คิดนี่ว่า อืม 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 ตาย วิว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  ไปไหนล่ะน้อง ไป วิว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  โอ้ย กงจักสั่งจวงหน้าไปทีรับเลย ต่อไปคืออะไร อ่าโกฮังเหรอ โกฮังนี่รู้สึกจะ อ่อนอยู่พอสมควรตัวเล็กมาก กระเปียกมากอ่ะ เฮ้ย โอ้โห กระเปียกแต่ตัวแต่ไม่กระเปียกแบบ พลังนี่ไม่กระเปียกเลยนะ พลังนี่เยอะมากเลยใช่ไหมพ่อมึงอะฮะ เอาพลังจากพ่อมา อืมพ่อมึงอะคิดผิดแล้วที่กำเนิดมึงออกเอ้ยเดี๋ยว กูต่อยท้องต่อยไข่ไม่ได้ต่อยท้อง ตกจับไข่อย่าไปเชื่อไอ้โกฮังโกฮังรอจับไข่อืม อ่าอืมเรียบร้อย What's wrong Vegeta? Are you going to some help him? He can take เฮ้ย เอาละครับพิโกโล พิโคโลโอ้ยปล่อย อือหือเร็วไปเฮ้ยพิโกโลนี่มันมันต้องเป็นตัว ฆ่าเราใช่ไหมแต่รู้สึกจะฆ่าไม่ได้หรอก ถึงยังไงก็เหอะ ฟิสิก อืมมึงอะไรพิโกโลโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  อะไรอะไรอะไรอืม ต่อยท้อง ไป อืมโอ้ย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 แปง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 เตะต่อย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  เตะ ต่อยโอ้ยโอ้ยต่อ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 ย เตะ แป้ง แม่งไปไกลๆส้นตีน โอ้ยแป้ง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  แป้งแป้งไปไกลๆ โอเค ผมว่าน่าจะใช้ทำให้ตายนี้น่าจะดีสุด เอาละ ไหนๆกันไหนๆแล้ว อ่าขอ สักหน่อยเถอะท่าเนี้ย ขอขึ้นไปแล้วก็เสียบเออ อืมอืมอืม ปล่อยแปวกลายเป็นโกโก้คัน โอ้โห โอ้โหเก่งใช่ไหม อืมเก่งใช่ไหมเก่งใช่ไหม อืม อืมอืมอืม โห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  เฮ้ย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  โอ้ หลับ แม่ไม่ได้เลย อันนี้เล่นด้วยไม่ได้จริงๆครับ ต้องรีบฆ่าครับไม่ได้แล้ว แน่ แบงหลับไป ขอกลายร่างอีกร่างหนึ่งนะครับเป็นร่างไอ้ร่างหัวเนี่ยเออ ปิ้ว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 พลังเร็วมากแต่รู้สึกว่าจะต่อยช้ากว่าปกติหน่อยๆ อืมปีศาจเป็นปีศาจเป็นสัตว์ประหลาดนะ ใช่กูสัตว์ประหลาดแน่นอนไม่ต้องห่วง ยังไงกูก็จะมาฆ่ามึงไอ้ไอ้น้องเอ๋ยอืมเข้าไปกลางหน้าอกกลางไข่แล้วก็เตะด้วยอืมแล้วก็ อุ้ยมือเมื่อกี้มือต่อยลม เบี้ยวเป็น back attack อุ้ยชุบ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 เออผมไม่น่าเข้าไปใกล้มันเลยทุบโอ้โหสนเลยเออแล้วเมื่อกี้ เออ อืมปล่อยพลังด้วยตุ๊กตาอืม จริงๆก็น่าภูมิใจอยู่นะแต่พลังมึงยังเด็กกว่าเฮ้ย ไปไกลๆส้นตีน ว่าไง อะไร เคยเจอเจอเคยเจอท่านี่ไหมเดี๋ยวกูเข้าไปเยิบเลยมึงเจอกู อืมเข้าไปเยิบให้ดูน้องเอาไปกิน โอ้โหสิบนัด สิบนัดนั่นน่ะมีสวนมีสวนสวนใช่ไหมแปวโอ้ย แม่เจ๋งครับ เออเอาสิ ไอ้ ตึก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  อืมเดี๋ยวขอไปใช้ทำให้ตายกับไอ้นี่มันน่าจะดีกว่า หลับไปเจ้าหนุ่ม แล้วเจ้าจะมีความสุข ทำให้ตาย อืมแรปโย รู้สึกยังไม่จบใช่ไหม อ่ากูหังมา หยุด หยุดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ย เออ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหทูพาวเวอร์โอ้โห นี่เหมือนกูอ่อนให้มึงเลยเนี่ยโอ้โห what the f โอ้ยโอ้ยโอ้ย เยอะนะพลังอ่ะเยอะไม่จบเห็นไหมมึงเห็นลุงมึงตายไปแต่ต่อหน้าต่อตาแล้วยังไม่จบ เดี๋ยวมึงจะได้จบนะจุดจุดนี้เมื่อกี้อยู่ดีๆมาต่อยกูทั้งทั้งที่กูไม่ได้ทุนมึงเลย ไอ้หนุ่มโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เฮ้ยท่านี้ไม่เคยได้ใช้นานขอใช้มั่ง อืมไปไป มึงเคยตายไหมไอ้หนุ่มเย่แลบโย่จึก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 หลับไหมไม่หลับ เคาะไข่ โอเคมึงต้องได้มึงต้องได้ไม่ต้องห่วง อะไร อ้าวกายร่างสุดยอดเหรอเอาละมึงกูมาแล้ว เอาเฮ้ยใครมา เบจิต้าเจอกันอีกแล้วนะเมื่อกี้เราเพิ่งจะเจอกันเมื่อกี้นี่เองเจอกันเมื่อกี้นี่เองนะเบจิต้า แหม เก่งขึ้นปะเก่งขึ้นไหมผมเก่งขึ้นไหมหนูผมไม่ได้นั่ง เรือ นั่งเครื่องบินโอ้โห เฮ้ยการอะไรการอะไรกันอือหือ เอาละแลบเยอะจิว ผมต้องยอมรับในพลังในตัวคุณจริงๆ คุณมีพลังค่อนข้างเยอะมากเอานี่ไปกินเฮ้ยจุ๊บ มา ยกขึ้นไป แล้วก็ปล่อย เป็นไง อะไรหนุ่มเจอท่านี้หน่อยไหมจิ้มเข้าดิน เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอืม ไป หลับไปเฮ้ยอะไรนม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  เฮ้ยอะไร โอ้ยโอ้ยหืม แหม ช่างกล้าช่างกล้า เหลือเกินนะ มึงต้องตายเบจิต้ากูจะให้มันตายแบบเงียบๆกูจะให้ตายแบบ กันก่อนแป๊บ น่าเหมือนจะวืด โอเคหลับไปสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็เจอท่านี้หน่อยเอานี่ไปกิน แบง แหม่ก็ไม่ได้อะไรมากครับ ชึชึ อ่อนจุงเบย ไปครับ เราจบตรงนี้แล้วครับ เฮ้ย อ่าเรียบร้อย เย่เย่เย่ เราก็จะไปต่อกันกับการใช้โงกุลหรือเปล่าใช่ไหม โอเคเราน่าจะใช้
Goku heals his wounds from his confrontation.
Difference Freezer โอเค จะฆ่ามันยังไงดี มา อืมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแม่งเลือดไม่ยุบเลยอะ ชิบหายแล้วแม่งน่าจะเก่งพอตัวเนี่ยผมว่า เออ อะซุปเปอร์ไซยันไซย่านั่นเอง เฮ้ย อือหือไม่ได้แดกผมหรอกครับฟรีเซอร์ฟรีเซอร์ก็ฟรีเซอร์เหอะ เอาไม่ห้าไม่ห้าบวกยี่สิบเฮ้ยคูณยี่สิบเนี่ย อืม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 ต่อยท้องแล้วก็ ต่อยหน้าต่อยบนต่อยล่าง ต่อยลงพื้น ต่อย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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหผมว่าไม่ไม่น่าไหวครับ ตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกพลังมันไม่มีเลยแล้วถ้าเกิดปล่อยบอลเกนกินี่มันจะเหมือนในตัวนั้นบ่ เอาแม่งให้กูกดซะละ อ้าวให้กูขึ้นทำไมล่ะเนี่ย เอาแล้วอ้าว โหเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กีตาร์มาก็ตายเลยแล้วให้มึงจะขึ้นมาทำไมกูอยากจะรู้ แหมแล้วก็มาอีก แม่ไม่ได้แดก ยุบครึ่งหนึ่งอยากจะขอบคุณพระเจ้า อืม อืมอืม อืมเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเมื่อกี้กระทบกับพื้น เอาละ จะไม่ให้อภัยมึงเด็ดขาดอืม ใครบอกจะให้มึงเล่า ใครบอกจะให้มึง ไม่ให้มึงเด็ดขาดมึงเอานี้ไปแดกไปเอาลูกนี้ไปแดกมึงจะตายไหมมึงตายไหม อือหือ น่าจะยังอยู่ครับฉันยังคงหายใจ โว้แต่ยังงงงยังงงนะโอ้ยังงงง ยังงงงเดี๋ยวให้มึงกินอีกลูกอีกเอา แม่งกับโกโก้คัน แบบฉันยังคงหายใจ เย้ มันงงอะไรของมันวะ โอเค ตาปิดไปข้าง หลับไปแล้วข้างหนึ่ง เออหลับแล้ว หลับไปข้าง หลับไป หลับนานเลยมึงอันนี้ไปกินอีกลูกเอา เอาเฮ้ยมันหายตัวเอาพลังมาจากไหนเนี่ย ผมว่านายจะตายได้แล้วอืมเจอไปสามลูกติดติด แหม ได้เลยตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เลยโอ้โห โอ้โหหลับ ไอ้เชี่ยแม่งกูซ่าแบบยังอยู่ยังแบบไว้ชีวิตมึงเนี่ยมึงกระทืบนะมึงทุบหน้าแม่ง ยัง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 หายใจ มึงกูหล่อนเฮียอะไรหัวเราะอะไรเออเอานี่ไปแดก ไอ้กระดิอืมฉันยังคงหายใจ ยังหายใจอยู่อะ โอเคโอเคเราขอหลบก่อนตอนนี้มันยังไม่รู้ครับว่าผมอยู่ไหนนะฮะ ทำการหลบก่อนครับ ยังงงๆอยู่ครับ เดี๋ยวมันเห็นแล้วมันจะขึ้น look out look on look on นะ look on นั่นไง full power เหรอ แหมวืดแล้วเขามาปล่อยข้างล่างมึงเนี่ย เดียง โว้ จะตายยัง อ่าฉันไม่สามารถชนะมันได้แน่นอนเลยนะฮะ
I can't take this anymore!
อือหือ ผมว่าน่าจะใช้พลังหยุดก่อน
Goku's doing something.
อ๋อโอเคเราต้อง กลัว กลัวคุณคิดจะทำอะไรบางอย่าง ฉันจะทำบอลเก๊กกี้ อ่าเราก็ต้องมีคนมาต้านใช่ไหม ต้านมันใช่ไหมกูต้านให้ ต้านใช่ไหมกูชอบกะโอ้โหโห เฮ้ย water เอองง งงงง มันต่อยไม่ได้เลย เฮ้ย อ๋อ รีบหน่อยมันจะทำบอลเกกี้ งงคุณจะทำบอลเกกี้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหโอ้ย โห แหมแค่ แค่นี้ก็ทำไม่ได้ เตะแม่ง ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบอืมก็ไปก็คันอ่าเมื่อกี้จะปล่อยเข้าหน้าเฮ้ยฟิเซอร์ ฟิเซอร์เอ้ยโอ้โหวืด นี่กระทืบหน้าอืมไปแล้วก็นี่ยิงแม่งเบอร์ เอาเฮ้ยวืด วืดได้ไงเดี๋ยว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 ผมคิดว่า ป้องกันป้องกันฟรีเซอร์ไม่ให้มันโจมตีโงกุลใช่ไหมโอเคโงกุลเริ่มแล้วแหละ ใช่ป่ะ โงกุลเอายังนั่นไงโงกุลเอาแล้ว อืมกูมีพลังแล้วมึง วอเตอร์ โอ้โหท่านี้กูโคตรเกลียดโอเคสำเร็จแล้ว มันเสร็จแล้วนะครับเอาเลย รอกดกูรอกดอยู่เนี่ย รอกดอยู่เนี่ยโอเค เอาละ จะปล่อยแล้วนะอย่าปล่อยแล้วครับ อืม ไป เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเค เค โอ ไม่โอเค What the เรียบร้อยหางขาดด้วย แหม่เรียบร้อยครับ Defense Defense Freezer เรียบร้อยครับแหม่ได้มาพันห้า point โอเคเราจะไปสู้กัน mission ท้ายนะฮะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า chapter ย่อยนะ chapter นะ chapter เขาเรียก chapter นะฮะ โอเคนี่แหละ เราจะ มาฆ่า
In a fit of rage over the death of his best friend Krillin, Goku.
อะไรอะ Legend Super Saiyan ตำยาในตำนาน ตำนานตำสงสัยตำละเอียดตำนานจัดถือโอเควิดพื้นได้หนึ่งครั้งแหมก้มตั้งนานมาโลกแตกแล้วเมื่อกี้ปล่อยบอลกี้ไปใช่ไหม ปล่อยบอลบอลกี้ใช่ไหม อ่าทำไมมัน อืมมึงกูสู้กับมึงเมื่อกี้ อ๋ออ๋อเออ อืม มาอะไรเนี่ยเฮ้ยอืมทุบหน้าแม่ง อืม อืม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 แม่แม่แม่ ไม่ได้เลยตอนนี้คือเราต้องต้องป้องกันตัวเองก่อนนะครับคือทำอะไรยังไม่ค่อยได้หรอกนะฮอฟ เอาละ โอเค จะเอาละครับ เริ่มนะครับ เรียบร้อยโงกุลร่างซูเปอร์ไซย่ามาแล้วนะครับคือนี่คือ part ที่สองครับที่โงกุลได้แปลงร่างเนี่ยอืม อืม part สองก็ได้แปลงแล้วอุ้ยมันยังไม่ปล่อยพลังนี่เต็มที่นี่ว่ะ แหมไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบ หยุดดิอืมมันไม่โดนอ่ะ อืม อืม เอาละครับ เรือเรามีเยอะกว่ามันนิดนึง อะไร อะไรปล่อยอัดหน้าแม่งเบย ไหนๆก็ไหนๆนะครับเราจะ เอามันให้ตายไปเลยเราจะไม่เข้า chapter แล้วมันไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> เออนี่แหละพลังขึ้นเต่า Who are you you กูคือโงกุลไง เอาละมันจะมันจะจบแล้วฟิเซอร์อ้าวฟิเซอร์แม่งแปลงร่างมันกล้ามใหญ่ไก่ย่าง เอาละ ขอโทษนะ ฉันนะอ่อนพลังให้แกหน่อยนี่คือพลังที่เต็มที่ของฉันแล้วเต็มที่ก็เต็มที่สิวะ อ่ะโอ้โห เร็วเร็ว อืม อืม แกต้องเสร็จฉัน เฮ้ย water เออหือพลังแล้วนั่นน่ะมันมันเยอะขนาดนั้นนะเฮ้ยมันมาแรงขนาดนั้น มาไหนๆก็ไหนๆละมึงเจอกูแน่ มา พลัง เอานี่ไปกินซูเปอร์พาไม่ฮาไม่ฮอ นี่ครับปล่อยพลังครั้งเดียวครับ one hand one hand นะครับ จะเอามึงอีกอีกดอกหนึ่งไม่ต้องห่วง กูจะเอาอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งอ่าเอาแล้วบูสต์ แมวเละเลย อืมอืมอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้มันให้เข้าชัดคัด cutscene ทำไมอะไร ขออีกทีหนึ่งอันนี้เป็นพลังขึ้นเตาสองมือ เนี่ย ไม่ ไม่โดนตามเคย เอาละ จานาเมกนี่ อืมอืมขอหน่อยก่อนท่าน ขอหอมสักหน่อยจะได้ไหม อืม โหโดนนิดนึง แกจะไม่มีชีวิตรอด นะฮะ ต้องตายกันหมด นะครับเพราะดาวมันระเบิด อืม ไม่มีทางออก โอ๊ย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 อือหือ รู้สึกจะ อืมแหม แหมใช้ได้อยู่เลยทีเดียว แป้ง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 เอาละ เออ ลังซูอาเวอร์อืมไม่โดนอีกตามฟอร์มเดิม เออ เออ อืมแหมเอาละครับปล่อยพลังขึ้นเต่าแล้วครับ ฉันจะฆ่าแก เอาละครับอันนี้ก็จะปล่อยพลังขึ้นเต่าเหมือนกันนะฮะ ซึ่งเราต้องต้านใช่ไหม เอาละพลังขึ้นเต่าเหมือนกันปะน่าจะใช่ครับ เย้ย เย้ยไม่มีทางกูจะฆ่ามึงไอฟิเซอร์ เซอร์เหลือเกินเรียบร้อยครับตายไปแล้วครับกับฟิเซอร์นะฮะค่อนข้างค่อนข้างกล้าครับ เรียบร้อย แต่โงกุลก็ได้ให้พลังนะครับเป็นคนที่ใจง่ายนะครับให้พลังไปนิดหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยเคลียร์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 แล้วเว้ย แทนแทนได้สัก สองพันห้าร้อย นั่นไงโอเค เย้เรียบร้อยจบไปแล้วนะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับซึ่งอัดต่อจากคลิปที่หนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวอัดคลิปที่สามต่อเลยกันเป็นคลิปที่สามเออก็ใช่ไงโอเคเจอเจอเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ่นอะไรกันพ่อลูกกันเนี่ย
He's